สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนภูคำสิพามาคั้นส้มปลาพี่น้อง ปลายี่สกพี่น้องปลายี่สกไปซิดเบ็ดมือนั่นละนี่ มีปลายี่สกตัวหนึ่งกับปลาตะเพียนตัวหนึ่งได้เมื่อวานปลาตะเพียน ได้เอามาคั้นส้มใส่กันสูตรฟักพี่น้องสูตรฟัก โมเมนต์ส้มตอนส้มตัวพี่น้องสูตรฟัก เอา ขอตัวไป จัดการปลาก่อนพี่น้อง ไป นี่พี่น้อง คั่วเรียบร้อยโอ้ได้บ่หน่อยได้พี่น้องนะ ได้หลายเท่เด้เนี่ย เดี๋ยวสิฟักพี่น้องเด้อฟักแล้วจังสิคั่นได้บาทเนี่ย ซอยซะก่อนพี่น้องจังฟัก คันสิใส่เครื่องบดผัดสิมุ่นโพดพี่น้องว่าแซ่บ คันบ่ตัวใหญ่แท้ๆเฮ็ดแนวอื่นก็บ่เป็นตากินพี่น้องปลาหมู่นี้ แต่ว่าคันเฮ็ดส้มนี่บ้าคัก ตัวส่ำใดก็แซ่บ โอ้โหบ่แม่นหน่อยๆพี่น้อง บาดนี้ก็ นี่พี่น้อง กระเทียม กระเทียมนี่ก็ทุบเอาพี่น้อง บ่ต้องตำนะตำมันแหลกโพด เอาเข้าให้นั่นนะข้าวเหนียว ใส่น้ำมา ใส่เลยพี่น้อง หนึ่งข้าว เหนียวห่อพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งห่อเนี่ยนะ ตำไข่ไก่นี่แหละ ใส่เลยพี่น้อง ข้าวเหนียวสิซอยให้มันส้มพี่น้อง นี่แหละเฮ็ดคั้นส้มคั้นนี่ต้องมีข้าวเหนียวพวกคั้นส้มเนื้อสัตว์พี่น้อง ที่ซอยให้มันส้มนะ เกลือพี่น้อง เกลือใส่เลย คั้นอย่าเฝ้าใส่หลายพี่น้องเขาคอยซีมไปน้ำเอา คันเค็มมันเอาขึ้นบ่ได้เด้ นี่เจ้าแห่งความอร่อยใส่ไปน้ำ นะ เครื่องปรุงอย่างต่างๆครบแล้ว เอาปรุงเรียบร้อยพี่น้อง ยั่วเลย เอาใส่ถุงกัน นี่นะพี่น้องมันสิแขนเร็วๆจ้ะ เนี่ยมันบ่ได้แล่นออกงามมือคือจะเข้ามือเป่าไหม ใส่เวลาเติบอยู่เด้อพี่น้องคั้นส้มเนี่ย ถ้าเราคั้นแล้วไว้หลายมันก็ บ่แข็ง บ่เป็นตากินพี่น้องมีโอกาสเน่าโอกาสเสียนะ คั้นส้มหยังก็สร้าง เอามันจะเป็นข้ามือโลดเนาะ เมื่อยเราก็เซาเมื่อย คั้นไปเรื่อยๆพี่น้องคั้นไปเรื่อยๆ มาเนี่ยผู้ใดอยากกินแซ่บพี่น้อง บ่ต้องให้มันส้ม ทอดเลยทอดหรือว่าปิ้งเลยมันโอ้คักคือกันเด้พี่น้อง แต่คันส้มมันก็แซ่บไปอีกแบบนึงเนาะ สำหรับผู้กินดิบ คันเป็นส้มแล้วมาทอดก็บ่แซ่บอีกเด้พี่น้องแม่นบ่ มันต้องกินดิบคันเป็นส้ม แต่ว่าคันมันบ่ส้มมันก็ต้องเฮ็ดสุก โอ้แขนไว้ครับพี่น้อง คั้นมาแต่ได้เท่าใด2 นาที 2 นาทีสิเข้า3 นาที แขนเรามันไหม บ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องนะ ใส่แต่เกลือกับชูรสกับข้าวกับกระเทียมพี่น้อง โอ้ ในการแล้วพี่น้องผมสิใช้เวลาเอาจัก5 นาทีก็พอแค้นคักล่ะ ว่าสิเอาจัก10 20 นาทีมันบ่คือคั้นมือพี่น้องใส่ ถุงนี่ใส่ถุงคั้นนี่ แค้นเร็ว คั้นเนื้องัวกัน เอาเนาะเฮ็ดพอได้มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับ ก็บ่เป็นตาได้เงินได้คำนำเพิ่นง่ายดอก ผู้ติดตามมาแล้วพอ300อยู่ <laughs> เฮ็ดมาตั้งหลายเดือนแล้วพี่น้องโอ้ยก็อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดผ่านมาเห็น ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องนะ พยายามเฮ็ดผลงาน ไม่เบิ่งนะพี่น้อง เพื่อความบันเทิงนะเบิ่งเพื่อความบันเทิงแล้วก็ บางอันก็เป็นความรู้อยู่พี่น้องก็สามารถไปปรับใช้ได้คือกันล่ะ ผมเฮ็ดอีหยังเป็นก็ย้อน YouTube อยู่แหละพี่น้องเฮ็ดหยังบ่เป็นผมก็เบิ่งใน YouTube อยู่แหละมีทุกแนว ประโยชน์หลายอีหลี แต่ว่าก็บ่ได้ซีมเบิ่งเด้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ปรุงตืม แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ามาซีมมันกันดิ มาพี่น้องมาห่อบั่นห่อใส่ถุง ผมมีตองมาเดี๋ยวไปเอาตองมาค้ำๆมาแต่ส่งหลาน น้ำเด้อ ว่ามันแนวเป็ก <laughs> ปุ่นแนวเป็กข้างหลังตู้ บ่ได้เป็กพี่น้องบ่คิดอยากบ่คิดอยาก บ่แม่นแนวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวอยู่หรอว่านี่ก็ได้แต่ว่ามันอยู่ผู้เดียว มันสิห่อกับ พันปากลงลึกๆเลยพี่น้องมันจังบ่ติด ห่อใหญ่ๆเลย แต่ว่าห่อละอิ่มไปเลยพี่น้อง ห่อกินเอาเอง เราบ่ได้ห่อขาย <laughs> บักใหญ่เลย ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ห่อละ10 บาทเนาะพี่น้องพอซื้อได้เนาะ ผมบ่ได้เฮ็ดขายดอกพี่น้องเฮ็ดกินหามากินบ่ได้หามาขาย ต้นๆเลย น้ำจังคักพี่น้องหามาเองไม่เฮ็ดกินเองโอ้ยแต่มันแซ่บ หาเองกินเองเขาเอิ่นเขาว่า หาเองกินเองนักเลงพอว่า สามมื้อพี่น้องสามมื้อกินได้แดดร้อนๆยังซิซุมื้อนี่ แต่ว่าเว้าพื้นว่าคันผู้ใดบ่อยากกินส้มก็จัดการเลย ทอดเดี๋ยวนี้ก็แซ่บเดี๋ยวนี้พี่น้องแต่ว่าก็ ให้ขึ้นรูปซะก่อนมื้ออื่นจังทอด มันเป็นรูปสามเหลี่ยมซะก่อน ปลาอีสบตัวนี้พี่น้องโลหนึ่งพอดีพอดี อีสบน้อย แต่ที่ซ้ำนี่ละปลาน้องนี่ น้องที่ผมเป็นซิดอยู่ในคลิปนะพี่น้อง ปลาตัวบ่ใหญ่ปลาเขาจะ ตัวตันใหญ่จังหน่อยพี่น้อง พี่ก้อนพี่ซื้อน่ะฝายขาด อันฝายบ่ขาดมาพี่น้องเอ้ยปลาโดก็กำลังตัวใหญ่กำลังตัวละ 3-4 โล ฝายขาดลงไปน้ำไปตายอยู่กลางให้น้ำปลาโดก็ได้แต่เสียดาย ปลาโดพ่วมแพพี่น้อง สองห่อต้นๆพี่น้อง เอา ห่อสุดท้าย 2 4 6นี่7ห่อพี่น้องโอ้บ่ธรรมดา7ห่อ7อย่างน้อยก็มูอยู่ดอก แต่ว่าแบงห่อนี่มาใส่สิพอดีพอดีเลยเหมือนห่อใน2ห่อ7ห่อพอดี มีแต่ห่อใหญ่มึง2ห่อนี่ <laughs> ห่อละ20 3ห่อมีแต่บักใหญ่ๆ3 4ห่อ5ห่อมีแต่บักรุ่นห่อละ20ห่อละ10 บาทครับนี่พี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี้ละ ก็อย่าลืมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ ส้มหอยไว้นี่ละ <laughs> เอาพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับ